เวลาพูดถึงภูเขาไฟ หลายคนอาจนึกถึงการระเบิดครั้งใหญ่บนยอดเขา หรือภาพลาวาไหลร้อนแรง แต่รู้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้ว ภูเขาไฟส่วนใหญ่บนโลกไม่ได้อยู่บนบก แต่อยู่ใต้ทะเลลึก ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์เตือนว่าภูเขาไฟใต้ทะเลบางลูกอาจใกล้ปะทุ แล้วแบบนี้เราควรกังวลแค่ไหน ภัยจากใต้สมุทรมีผลกระทบอะไรกับชีวิตบนแผ่นดินใหญ่บ้าง วันนี้เล่าเรื่องโลกง่ายๆ จะพาคุณลงลึกใต้ทะเล ไปสำรวจภูเขาไฟที่เรามองไม่เห็น แต่ไม่ควรมองข้ามค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะครับ เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนกังวลนิดหน่อย
ค่ะ เรื่องภูเขาไฟใต้ทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอดีมีคำเตือนล่าสุดจากนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับภูเขาไฟใต้ทะเลบางลูก อย่างAxial Seamount ที่อยู่ใกล้ๆออริกอน
อ๋อ ที่มีสัญญาณว่าจะปะทุเร็วๆนี้
ครับ แล้วก็มีภูเขาไฟโคลอมโบ ใกล้ๆซันโตรินีที่กรีซที่นักวิทย์ก็กำลังจับตาดูเป็นพิเศษเหมือนกัน
ค่ะ น่าสนใจมาก
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็อ้างอิงจากบทความของ BBC News ไทยนะครับ มาดูกันว่าไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่ใต้ทะเลเนี่ย เราควรรู้จักมันแค่ไหน
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าภูเขาไฟใต้ทะเลเนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะนี่คือขนาดไหนครับ
อาจจะมากกว่าภูเขาไฟบนบกที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยถึง2 ใน 3เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลลึกแบบหลายพันเมตรเลย
โห เยอะขนาดนั้นเลย แล้วจริง ๆ แล้วภูเขาไฟใต้ทะเลเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ มันเหมือนกับภูเขาไฟบนบกแบบวิสูเวียสอะไรแบบนั้นไหมครับ
และเทินขึ้นขานพวกคล้ายๆกันค่ะ คือเป็นช่องเปิดบนเปลือกโลกใต้น้ำที่แบบปล่อยหินหนืดร้อนๆ หรือที่เราเรียกว่าแมกมาออกมา
ครับ
พร้อมกับพวกเถ้าแล้วก็ก๊าซต่างๆนะคะ แต่ด้วยความที่มันอยู่ใต้น้ำสภาพแวดล้อมมันก็ต่างออกไปทำให้ลักษณะมันเฉพาะตัว
อ่า
และที่สำคัญคือมันเป็นเหมือนจุดกำเนิดของระบบนิเวศแปลกๆ ที่น่าทึ่งมาก แล้วก็บางทีก็สร้างเป็นเกาะใหม่ขึ้นมาได้เลย
น่าสนใจจังครับ แล้วปกติมันจะไปอยู่ตรงไหนกันใหญ่เดียครับใต้ทะเลเนี่ย
ส่วนใหญ่เลยนะคะ จะอยู่ตามแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกค่ะ
อ๋อ แนวที่แผ่นเปลือกโลกมันชนกันหรือแยกกัน
ใช่ค่ะ บริเวณที่แผ่นเปลือกโลกมันแยกตัวออกจากกัน หรือว่าเคลื่อนที่ผ่านกันเนี่ย มันจะเปิดช่องให้แมกมาที่อยู่ลึกลงไปดันตัวขึ้นมาได้ง่ายกว่า
ครับ พบได้ทั่วโลกเลยนะครับ ทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติก แปซิฟิก หรืออย่างในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็มี
อย่างโคลัมโบที่ว่านี้ก็
<laughs> ใช่ค่ะ โคลัมโบที่ใกล้ซันโตรินี อันนั้นก็เป็นที่จับตาเป็นพิเศษ เพราะมันค่อนข้างใกล้ชายฝั่งใกล้ชุมชนไงคะ
อ๋อ อ๋อครับ แต่ก็มีบางกรณีเหมือนกันที่เกิดจากสิ่งที่เรียกว่า hotspots คือจุดร้อนที่แมกมามันพุ่งทะลุขึ้นมากลางแผ่นเปลือกโลกเลยก็มีค่ะ
แล้วการปะทุของมันเนี่ยครับพอมันอยู่ใต้น้ำลึกๆ มันจะต่างจากบนบกยังไงบ้างครับ น้ำน่าจะมีผลเยอะเลยใช่ไหมครับ
มีผลมาก ๆ ค่ะ อย่างดรอิโซเบลเยโอเขาเคยเปรียบเทียบไว้นะคะว่า ถ้าเป็นการปะทุในน้ำตื้น ๆ หน่อยเนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงมาก
รุนแรงยังไงครับ
ก็คือระหว่างแมกมาร้อนจัดๆ กับน้ำเย็น ๆ นะคะ
อือฮึ
มันจะคล้ายๆ กับเวลาเราเอาน้ำสาดลงไปในกระทะร้อนๆ จัด
อ๋ออ๋อเกิดระเบิดไอน้ำ
ๆ ใช่ค่ะ ระเบิดตุมตามได้เลย แต่ถ้าเป็นภูเขาไฟที่อยู่ลึกมากๆ แบบหลายพันเมตรลงไป
ครับ
แรงดันน้ำที่มันมหาศาลมากๆ เนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นฝาหม้อความดันนะคะ
อ๋อ กดเอาไว้
ใช่ค่ะ มันจะกดการระเบิดรุนแรงเอาไว้ทำให้แมกมาที่ไหลออกมาเนี่ย มันเย็นตัวลงเร็วมากกลายเป็นหินลักษณะเหมือนหมอน ที่เรียกว่าหินหมอนหรือ pillow lava
แต่ก็ยังระเบิดได้อยู่ดี
ก็ยังได้ค่ะ ความรุนแรงมันก็ยังขึ้นกับปัจจัยอื่นด้วย โดยเฉพาะปริมาณก๊าซในตัวแมกมาเอง ถ้าก๊าซเยอะก็อาจจะยังระเบิดได้แรงอยู่ค่ะ
ฟังดูแล้วการจะรู้ว่ามันมีกี่ลูกกันแน่ หรือจะปะทุเมื่อไหร่นี่ คงยากน่าดูเลยนะครับ
ยากมากค่ะ คือเราคาดกันว่าอาจจะมีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงอาจจะหลักล้านลูกเลยก็ได้
ล้านลูก
ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่มากๆ เนี่ยแทบจะไม่เคยมีการสำรวจหรือติดตามเลย
ทำไมล่ะครับ
เพราะการจะลงไปสำรวจใต้ทะเลลึกเนี่ย มันต้องใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันสูงมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ต้องใช้เรือดำน้ำพิเศษอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วสภาพแวดล้อมข้างล่างมันก็โหดร้ายทั้งมืดทั้งแรงดันสูง อันนี้คือความท้าทายใหญ่เลย
อืม
ก็หมายความว่ายักษ์ใหญ่พวกนี้ส่วนมากก็ยังซ่อนตัวอยู่ อาจจะกำลังปล่อยพลังงานหรือรอวันปะทุ โดยที่เราแทบไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
แต่ถึงจะอยู่ไกลๆตัวเราแบบนั้นพอเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆ ผลกระทบมันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยก็คือ การปะทุของภูเขาไฟฮังกาตองกา ฮังกาฮาอาปายที่ประเทศตองกาเมื่อปี 2022
อ๋อ ที่เป็นข่าวใหญ่
ใช่ค่ะ อันนั้นถึงจุดปะทุจะอยู่ใต้น้ำแต่พลังมันมหาศาลมากพอที่จะสร้างคลื่นสึนามิที่เดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปได้เลย
ๆ โอ้โห
สร้างความเสียหายเยอะมาก แล้วก็ยังไปทำลายสายเคเบิลใต้น้ำทำให้การสื่อสารของประเทศตองกาถูกตัดขาดไปเลยค่ะ
ครับ นอกจากสร้างความเสียหายแล้วมันก็สร้างแผ่นดินใหม่ได้ด้วยอย่างที่บอกตอนแรก
ใช่ค่ะ อย่างหมู่เกาะฮาวายหรือว่าไอซ์แลนด์ พวกนี้ก็เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลมานานมากแล้ว ล่าสุดเมื่อปี 2023 ก็เพิ่งมีเกาะเล็กๆ เกิดขึ้นใหม่ใกล้ๆ ญี่ปุ่น
เพิ่งเกิดเลยเหรอครับ
ค่ะ แต่ว่าเกาะใหม่พวกนี้มันก็อาจจะไม่ถาวรนะคะ อาจจะถูกคลื่นลมกัดเซาะหายไปได้เหมือนกัน
นอกจากเรื่องพลังทำลายล้างกับการสร้างเกาะแล้ว เหมือนว่ามันมีความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลด้วยเหรอครับ
มีความสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ อย่างศาสตราจารย์เดบเคลลี่ ท่านเคยเรียกว่าเป็นโอเอซิสบนพื้นทะเลเลยนะคะ
Oasis
ปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลพวกนี้เนี่ย มันจะมีระบบนิเวศที่แบบเฉพาะตัวมาก ๆ ไม่เหมือนที่อื่นเลย
ครับ เป็นยังไงครับ
จะมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งพาแสงอาทิตย์เลยค่ะ แต่ใช้พลังงานเคมีที่มาจากภูเขาไฟแทน
โห แปลกดี
ใช่ค่ะ อย่างพวกหนอนท่อขนาดยักษ์ หรือสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลก ๆ ที่เรียกว่าหมูทะเล sea pigs อะไรแบบนี้ การทำความเข้าใจระบบนิเวศพวกนี้เลยสำคัญมาก โดยเฉพาะถ้าในอนาคตจะมีการพูดถึงเรื่องการทำเหมืองใต้ทะเลลึกนะคะ
ครับครับ กลับมาที่เรื่องที่กำลังเป็นกังวลตอนนี้หน่อยครับ เจ้า Axial Seamount ที่ว่ากำลังจะปะทุเนี่ย อันนี้มันน่าห่วงแค่ไหนครับ
Axial Seamount เนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเป็นภูเขาไฟใต้ทะเลไม่กี่แห่งในโลกเลยที่มีการติดตั้งระบบติดตามแบบใกล้ชิดมาก
อ๋อมีเครื่องมือตรวจวัดอยู่
ๆ ใช่ค่ะ เขามีสายเคเบิลยาวเกือบ 500 กิโลเมตร วางไว้เพื่อติดตามข้อมูลเลย ซึ่งข้อมูลล่าสุดมันก็ชี้ว่า พื้นทะเลแถวนั้นกำลังร้อนขึ้น แล้วก็มีการพองตัวขึ้นเล็กน้อย
ซึ่งเป็นสัญญาณ
ค่ะ เป็นสัญญาณที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการพยากรณ์ว่ามันอาจจะปะทุในปีหน้าหรือในเร็วๆนี้
แล้วมันจะรุนแรงไหมครับ
อันนี้ด้วยความที่มันอยู่ลึกมากนะคะ ประมาณ 2,600 เมตร แรงดันน้ำมหาศาลตรงนั้น ก็น่าจะช่วยจำกัดผลกระทบได้พอสมควร
อ๋อ คืออาจจะไม่ส่งผลถึงผิวน้ำหรือบนบก
ค่ะ คิดว่าไม่น่าจะรุนแรงถึงขนาดนั้น แต่กรณีนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยช่วยให้เราเริ่มเข้าใจแล้วก็คาดการณ์พฤติกรรมของมันได้ดีขึ้นบ้าง
ครับ
แม้ว่าจะเป็นแค่ส่วนน้อยนิดจริง ๆ เมื่อเทียบกับภูเขาไฟใต้ทะเลทั้งหมดที่เรายังไม่รู้จักเลยก็ตาม
สรุปแล้วก็คือว่า โลกใต้ทะเลลึกของเราเนี่ย เต็มไปด้วยภูเขาไฟจำนวนมหาศาลเลย เป็นทั้งพลังที่สร้างโลก แล้วก็เป็นภัยธรรมชาติที่ยังซ่อนตัวอยู่เยอะมาก
ใช่ค่ะ
และส่วนใหญ่ก็ยังไม่ถูกเฝ้าระวังอย่างที่ควรจะเป็น เหมือนที่ดรเยโอบอกว่าจริง ๆ เราควรจะเฝ้าระวังมันให้เท่ากับภูเขาไฟบนบก แต่ในทางปฏิบัติเรายังทำไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ยังห่างไกลจากจุดนั้นมาก แล้วก็นอกเหนือจากอันตรายจากการปะทุโดยตรงแล้วนะคะ อีกความเสี่ยงหนึ่งที่ต้องจับตาเลยก็คือ ความเป็นไปได้ที่ส่วนลาดชันของตัวภูเขาไฟเองเนี่ยอาจจะเกิดการถล่มลงมา หรือที่เรียกว่า flange collapse
อ๋อ แค่ดินถล่มใต้น้ำ
ค่ะ ซึ่งถึงแม้จะไม่มีการปะทุของแมกมาเลย การถล่มขนาดใหญ่แบบนั้นก็สามารถทำให้เกิดสึนามิขนาดใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วพอเราคิดถึงระบบนิเวศอันเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ที่พวกมันค้ำจุนอยู่ กับภูเขาไฟใต้น้ำอีกนับพันนับหมื่นลูกที่เรายังไม่เคยไปสำรวจอย่างจริงจังเลยนะคะ ลองจินตนาการดูสิคะว่า มันยังมีการค้นพบทางธรณีวิทยา หรือทางชีววิทยาอะไรอีกบ้าง ที่ยังซ่อนตัวอยู่ใต้ความมืดมิด และแรงกดดันมหาศาลแบบนั้น
ครับ
เรายังรู้น้อยมากจริง ๆ ค่ะเกี่ยวกับโลกใต้ทะเลลึกใบนี้
แม้ภูเขาไฟใต้ทะเลจะซ่อนตัวอยู่ในความลึกของมหาสมุทร แต่มันก็ส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบได้ไม่น้อย ทั้งต่อธรรมชาติ ชีวิตสัตว์ทะเล และแม้แต่ผู้คนบนแผ่นดินใหญ่ เรื่องราวของโลกเรายังมีอีกมากมายที่น่ารู้ และเราอยากเล่าให้คุณฟังแบบเข้าใจง่ายๆ เหมือนเคยค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเล่าเรื่องโลกง่าย ๆ เอาไว้ แล้วกลับมาฟังกันใหม่ตอนหน้า เพราะโลกทั้งใบยังมีเรื่องให้เล่าอีกเยอะเลยค่ะ